بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ติดตาม รับชมหรือรับฟังนะครับรายการ TND Television เนี่ยนะครับผมในฐานะ ส่วนหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสื่อสารมวลชนเนี่ยนะครับก็มองเห็นว่ารายการ TND Television นะครับเป็นมิติใหม่อีกมิติหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องมุสลิมของเราเนี่ยมีความรู้ในหลากหลายแง่มุม การทำงานอิสลามเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเรานิ่งอยู่กับที่เราหยุดอยู่แค่การบรรยายตามมัสยิดต่างๆตามองค์กรต่างๆเราก็จะไม่กว้างแต่การที่เราได้มีนะครับ TND Television เข้ามาสู่สังคมของพวกเราเนี่ยจะทำให้ มุมมองของคนต่างศาสนิกก็ดีหรือมุมมองของคนที่เป็นมุสลิมก็ดีเนี่ยได้รับกับสาระที่กว้างแล้วก็ละเอียดมากขึ้นนะครับการที่มุสลิมคนหนึ่งนะครับมีแต่ท่านครูอย่างเดียวที่ทำงานศาสนาแต่เราขาดนักวิทยาศาสตร์เราขาดนักกฎหมายเราขาดนักสื่อสารมวลชนความรู้ของเราก็จะไม่กว้างเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความดีใจและก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดให้รายการ TND Television นี้ได้ก้าวไปสู่ก้าวที่พัฒนาและก็สร้างความเจริญให้กับสังคมมุสลิมทั่วไปนะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดฮิดายะห์ให้ทางนำและก็ให้ความสำเร็จกับรายการ TND Television ด้วยทุกประการนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์